สวัสดีครับจากเพจสวนลุงมานพสุพรรณบุรีนะครับ นี่เช้าวันนี้ผมก็ทำการขับรถตรวจแปลงครับ นี่ครับเดินไปดูความเรียบร้อย ว่าคนงานเก็บกิ่ง เราก็ดูว่า มีเชื้อราหรือเปล่ามีแมลงหรือเปล่านะครับต้องหมั่นตรวจนะครับทำนอกฤดูเนี่ยครับต้องขยันครับตื่นแต่เช้าครับ นี่ครับผมก็ดูช่อทุกวันครับ ดูหนอนดูแมลงครับ ดูความสมบูรณ์ของต้นครับอันนี้ผมก็ทำการเด็ดช่อแห้งทิ้งนะครับเพื่อให้ออกช่อใหม่ครับ แต่จริงๆไม่ต้อง เด็ดออกก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาก็แทงช่อขึ้นมาใหม่ได้ครับแต่เด็ดออกมันก็ สะอาดความสะอาดของต้นไม้ด้วยนะครับ นะครับ นี่ก็ทำการตรวจแปลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็ วันนี้ก็ทำการขึ้นมะม่วงหน้าสวน นะครับตอนช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงเช้าผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับช่วงนี้ก็ เข้าโรงกวน เอามะม่วงเอาอาหารให้ปลาครับนี่ก็เป็นยำเดือนเก้านะครับ นี่ลูกสุกผมก็โยนลงบ่อไป ในบ่อปลาที่ผมเลี้ยงไว้นะครับนี่ผมก็ มะม่วงตำหนินี่ผมก็มาให้ทำเป็นอาหารให้ปลานะครับโยนให้ปลาปลาชอบกินครับ วันหนึ่งผมก็โยนวันละสามสี่ลังนะครับหมดทุกวันนะครับ นี่ผมก็ทำการปล่อยปลาทับทิมปลานิลปลาสวายครับ ปลาเทโพ ไว้นะครับ นี่ครับ มันเป็นเบอร์ตำหนิเบอร์เสียที่อ่าแมลงต่อยบ้างอะไรบ้างครับ ผมก็ทำการ ให้ปลาไปครับ นะครับ นี่เช้านี้ก็ ลูกค้าสั่งหน่อกล้วยไว้สิบหน่อนะครับนี่ผมต้องทำการขุดครับ แต่ในส่วนผมตอนนี้มันขุดไม่ยากแล้วครับรากมันลอยนะครับ ไม่ลึกนะครับเพราะว่ามันปลูกมาหลายปีแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะโละครับเพราะว่าเหลือแปลงข้างนอกอีกห้าไร่ครับที่ทำกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมไว้นะครับ นี่ก็จะทำการโละครับลูกค้าต้องการผมก็ขุดให้ครับ นะครับ นี่ครับ ทำการขุดไปเรื่อยๆครับให้ครบจำนวนเดี๋ยวผมก็ไปแช่น้ำครับ นะครับ เป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับในสวนผมก็จะมีอะไรทำทุกวันแล้วหาอะไรทำไม่ว่างครับ ไม่ค่อยว่างครับนี่คุณแม่ผมก็เข้ามาแล้วผมก็ถอยหลังรถ เพื่อจะเข้าโรงกวนครับเอามะม่วงเข้าโรงกวนนะครับ วันนี้ครับ ทำการเอาขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวจะส่งเข้าโรงกวนกวนมะม่วงแผ่นนะครับ แล้วออกมาวางจำหน่ายอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับส่วนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆจัดการกันยังไงครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ